สี่สามสองอ่ะมาครับ คัดครับ สามสอง หลุดไปครับ หลุดไป หลุดไป ทิ้งเจ้าวิ่งใช่ป่ะครับทีนี้ จะเอาวิ่งต้องกว้างสุด อาจจะลองวิ่งหน่อยครับอ่ะ mark frame ก่อนครับอ่ะ วิ่งทางนี้ครับ เทปห้าสี่สามสอง อ่ะเอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ได้แล้วรู้แล้ว สี่สามสองอ่ะมาครับ คัดครับ
น้องมีคนเรียกมันมาให้หมดเลย ไปลุงมานี่ลงมาเลยลุงนี่เลย
เทป
ไปพร้อม
ห้าสี่สามสองไปเลยครับ
สั่งเขาเลยไม่ใช่เสียง
ช้าๆ
จ้า
ชาร์จ อ่ะครับ
เป็นบ้าง
เทปห้าสี่สามสอง ช้าๆหน่อยครับ เอ๊ะคัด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 เห็นเห็นคน ต้องวิ่งลายนี้ครับอ่ะ เนี่ยอ่ะหังเทปห้าสี่สามสอง โอเคครับ เทปห้าสี่สามสอง คัด
เขาใส่รองเท้า เอาครึ่งตัวพอ เอาครึ่งตัว
ห้าสี่สามสองไป
ไปไปไป ไม่ต้องใช้มือไม่ต้องใช้มือ
เจ็บห้าสี่สามสอง
อ้าวชิบหายกูต้องมาวิ่งด้วย
ผ่านไปผ่านไป
สะดุด
เจ็บห้าสี่สามสองไป ช้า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  ช้าช้า พัก สามสอง หยุด
เลยหมด
เจ็บห้าสี่สามสอง หยุด
ไปนู่น ไปนู่น
อ้าวแต่
เห็น